ยืนยันแล้ว ข้าวโอ๊ต แอคซิส คือดาราปริศนาติดโควิดจากปาร์ตี้วันเกิดมะตูม คืบหน้าล่าสุดยืนยันแล้วว่า ข้าวโอ๊ตหนุ่มวงบอยแบนด์ที่ตกเป็นเป้าว่าคือนักร้องนักแสดงที่ติดโควิดจากเคสดีเจมะตูมติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง แต่พบเชื้อเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ล่าสุด พี อาร์ เฉพาะกิจของค่ายต้นสังกัดได้ออกมาแจ้งว่า จากการติดต่อสอบถามเดชะธีรเดช ผู้จัดการส่วนตัวน้อง ได้คุยกับข้าวโอ๊ตหรือคริสพันธรรม หัวหน้าวงแอสซิส ยอมรับว่าโอ๊ตไปร่วมงานเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจมะตูม ที่คอนโดในคืนวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริง และได้เดินทางไปโรงแรมบันยันทรีในวันที่ เก้า มกราคม เพื่อไปพบกับเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูม แต่โอ๊ตไม่ได้เข้าไปในงาน หลังจากพบเพื่อนคืนนั้นแล้วจึงเดินทางกลับ กระทั่งมีอาการป่วยประกอบกับเห็นข่าวดีเจมะตูมติดโควิด สิบเก้า โอ๊ตจึงไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม แพทย์แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิด สิบเก้า ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จึงให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพื่อรอผลแน่ชัดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมว่าหายหรือเป็นโควิด สิบเก้า ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม โอ๊ตจะมีวิดีโอคอลเพื่อเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด พร้อมทั้งไทม์ไลน์ละเอียดยิบกับมดดำคชาภาในรายการแฉคืนนี้ และขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาปกปิดไทม์ไลน์แต่อย่างใด